ของเรานะครับมีช่องทางสนับสนุนนะครับ ก็สามารถส่งของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ของขวัญปะส่งบัฟอ่ะเออใช่ใช่ส่งบัฟ <laughs> ถ้าเป็น TikTok ทุกคนผมก็ มีแนวคิดว่าอาจจะในเร็วๆนี้นะครับ ถ้าผู้ติดตามของช่อง TikTok เราถึง 1,000 sub นะครับ ก็ อยากไป stream บน TikTok นะ คืออาจจะ stream 2แพลตฟอร์มนะครับ ถ้าได้ stream ก็คืออยากแบบ ทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ทั้งเอ้ยไม่ใช่2ดิ อาจจะ 3-4 นะครับ มันก็จะมี TikTok นะครับ Facebook YouTube แล้วก็ Omlet นะครับ คือเราจะ stream แบบครั้งเดียวคือไปหลายแพลตฟอร์มอะทุกคน ก็คือเราอาจจะมีเพื่อนๆจากหลายแพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้แบบช่องของเราก็อาจจะแบบ เปิดกว้างให้เพื่อนๆที่เข้ามาจากแพลตฟอร์มต่างๆ ได้เข้ามาพูดคุยนะ เราอาจจะได้เจอเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ฝากสนับสนุนช่อง TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะได้เร็วๆนี้อาจจะได้ stream บน TikTok นะครับ แต่ว่าต้องรอผู้ติดตามผ่านกฎเนาะ ก็คือ ผ่านกฎขั้นต่ำของ TikTok ก็คือ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ถึงจะสามารถไลฟ์บน TikTok ได้นะครับ คือเพื่อนๆอาจจะเห็นผมไลฟ์แหละ แต่ว่าอันนั้นเราจะสามารถไลฟ์ผ่านมือถือได้อย่างเดียวนะครับ เราไม่สามารถไลฟ์แบบ เขาเรียกอะไรแบบเป็นสตูดิโอเหมือนที่เราไลฟ์ตอนนี้นะครับ คือมันจะไลฟ์แค่แบบกล้องอย่างเดียวอ่ะ เราไม่สามารถไลฟ์แบบ cast เกมหรือ stream แบบนี้ได้นะครับ มันจะได้แค่แบบเป็นหน้าจอที่เราเห็นหน้ากันเฉยๆ <laughs> ถ้าอย่างนั้นผมก็ไลฟ์ได้แต่เราไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม ก็เหมือนมีอะไรทำก็มีแค่ผมมีอะไรทำอย่างเดียว แต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่มีอะไรทำร่วมกันใน stream อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไลฟ์แบบเนี้ยเล่นเกมเนี่ยเพื่อนยังสามารถเข้ามาจอยด้วยกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ